จะเป็นยังไงนะครับถ้าเอาเดอะหมุน มาเป็นโก เปิดเกมมาเทพเฟสส่งให้กับรัดฟอร์ดยิงไปโอ้โหไม่ผ่านมือฟันเดอร์ซาลูนี่ลูนี่เต็มข้อโอ้โหไม่ตรงกรอบแบ็คแฮมส่งให้ลูนี่ยิงไปเดอะหมุนเซฟได้ซ้ำได้ไหมโอ้โหซ้ำไม่ได้เอาเด็กแบ็คแฮมแบ็คแฮมเต็มข้อโอ้โหเดอะหมุนเซฟไปอีกแล้ว ใครอีกแล้วเนี่ยแรดฟอร์ดโอ้โหยังไม่ผ่านเอาลูนี่เต็มข้อโอ้โหโคตรเซฟลูนี่อีกแล้วโอ้โหยังจะเซฟอีกลูนี่ซัดไปอีกโอ้โหเดอะหมุนโคตรเซฟดินโยดวลกับโรนัลดินโยเฟดดินโยยิงผ่านโรนัลดินโยไปโอ้โหโอ้โหแรดฟอร์ดโมงผ่านมือแฟนเดอร์ซาเข้าไป โรเบโตคาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอสเข้าซ้ายโอ้โห เกือบเข้าเฟดยิงผ่านโรนัลดินโยอีกแล้วโอ้โหไม่เข้าเฟดเฟดเฟดทำอะไรส่งให้กับแรดฟอร์ดโอ้โหเต็มข้อไม่ผ่านมือฟันเดอร์ซาลูนี่ลูนี่ลูนี่เต็มข้อโอ้โหคานแทบหัก <laughs> ลูนี่ลูนี่เปิดให้โรนัลดินโยโอ้โหโมงเข้าไปอย่างสวยงามครับจังหวะนี้ลูนี่เปิดไปให้กับแบ็คแฮมแบ็คแฮมให้โรนัลดินโยโอ้โหเต็มสามเหลี่ยม แบ็คแฮมแบ็คแฮมเต็มข้อโอ้โหยังจะไม่เข้าอีกแบ็คแฮมอีกแล้วโอ้โหยังไม่เข้าลูนี่อีกแล้วยังไม่เข้าอีก <laughs> โรนัลดินโยส่งให้ลูนี่โอ้โหเดอะหมุนยังจะเซฟอีก โรนัลดินโยซัดไปโอ้ยังไม่เข้าอีกโรนัลดินโยเต็มข้ออีกอู้ยังไม่เข้าโรนัลดินโยเต็มข้อโอ้โหลูกนี้เข้าจนได้ครับจังหวะนี้เอาโรเบโตคาร์ลอสเต็มข้ออุ้ยซ้ำได้ไหมซ้ำได้ไหมโอ้โหสกัดออกมาได้แบ็คแฮมเปิดให้ลูนี่เต็มข้อโอ้โห ลูกนี้เซฟได้นี่ขาแทบหัก <laughs> บูโน่ยิงไปโอ้ไม่เข้า คาร์ลอสเปิดไปให้กับแบ็คแฮมเต็มข้อโอ้โหโคตรสวย <laughs> โรนัลดินโยเปิดให้คาร์ลอสคาร์ลอสให้แบ็คแฮมโอ้โหเดอะหมุนมันขี้เกียจเซฟแล้วครับ <laughs> เข้าอย่างง่ายดายเอาเทปเฟสส่งให้กับเซมิโรดโอ้ยังไม่เข้า ใครเนี่ยลูนี่เปิดให้โรนัลดินโยโอ้โหยิงไปจังหวะนี้เซฟได้นี่มือแทบหัก <laughs> โรนัลดินโยเต็มข้ออีกแล้วเดอะหมุนเซฟได้ เอาเดอะหมุนส่งไปได้โอ้ยเกือบเข้าลูนี่ยิงไปอีกโอ้ยเกือบไปเดอะหมุนเล่นอะไร <laughs> เทปเฟสเปิดไปโอ้ยเกือบเตะก้านคอคาร์ลอสเกือบไปแล้วมึงลูนี่โอ้ยคานแทบหักอีกแล้ว โอ้แบ็คแฮมโอ้ยยิงไปเกือบไปโอ้ยเทปเฟสเตะก้านคอแบ็คแฮมเฮ้ยมึงทำได้ไง <laughs> ลูนี่อุ้ย ลูนี่อีกแล้ว <laughs> ยังไม่เข้าอีกเออแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเปิดโอ้สกอร์เปียนเอาไปเข้าเฉย <laughs> ลูนี่เต็มข้อโอ้โหโคตรเซฟลูนี่อีกแล้วยังไม่เข้าอีก อุ้ยโอก็หมดเวลาไปนะครับผม